I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name Richz9.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ขนส่งนะครับ ทุกคนอย่าลืมไปอัปเดตเกมนะ มันมีบริการส่งของที่จะเริ่มต้นกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันมี teaser มาแล้วนะ ทีนี้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมหัวเสียกับการทำ bug มอเตอร์ไซค์ที่ศูนย์ขนส่งมากครับ คือผมเอามอเตอร์ไซค์มังกรของผมมาทำไม่ได้ทำไม่ติด แล้วก็กลับไปรอบหนึ่งไปเอามอเตอร์ไซค์ของน้ำแข็งมา มอเตอร์ไซค์อีเวนต์หมู่บ้านฮิสเดลิสครับ ก็ทำไม่ได้สุดท้ายก็คือกลับไปเอามอเตอร์ไซค์คันนี้มา คือถ้าทำไม่ได้จะไม่ทำแล้ว <laughs> จะไม่ทำแล้วนะ เสียเวลาไงรุ่นนี้ลุยเลยดีกว่านะครับ ดีนะรอบนี้ไม่เจอซูซี่ที่นี่ครับ แต่ผมว่า skin ธรรมดาน่าจะทำได้ เดี๋ยวนะ มันต้องหามุมยังไงนะ ตรงนี้แถวๆนี้แหละจำได้ไหมว่าครั้งก่อนที่ผมทำอ่ะ ผมเจอกับนักขุดเหมืองใช่ไหม เล่นไปเล่นมานักขุดเหมืองวิ่งหนีซะงั้น วิ่งออกนอก map ไปเลยครับ เลยไม่ได้กุญแจ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่า ได้ไหมอ่ะตรงเนี้ยไม่น่าได้ปะข้างหน้ามันกว้างเกินอ่ะ ดูแล้ว หัวร้อน หัวร้อนแบบไหนไม่หัวร้อนนะ หัวร้อนแบบลืมของด้วย ตอนแรกเอาหมามาครับ หมาเกะกะลงจากมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ก็เลยเอาหมาไปเก็บแต่อาหารหมายังอยู่ แล้วก็มาที่นี่ใช่ไหมส่วนขนส่งอะคือถ้ามามันต้องพกโดรนแล้วผมไม่ได้เอาโดรนมาไม่ได้อีกแล้วเนี่ย รู้สึกของขึ้นเดือด <laughs> เดือดจังอ่ะมาลุยกันต่อครับ กระดึบกระดึบเดี๋ยวก็ต้องทำได้อะลองดู ได้ไหมอะมันใกล้ไปปะผมรู้สึกว่าข้างอีกสักนิดนึงอะถ้าทำได้นะก็คือรอบหน้าจะได้กะถูกครับเดี๋ยวแถวนี้ปะเฮ้ยอันนี้น่าจะได้ เห็นปะช่องมันเล็กนิดเดียวเดี๋ยวลองดูก่อนนะอาหารหมาเอามาให้ใครกินเอามาให้ฉันกินเหรอเอามากินเองเหรอทำไมไม่เอาแทนที่จะเอาโดรนมาเอาอาหารหมาเฉยเลยมาเจ๊วิ่งมา รอมันก่อน คือถ้าทำได้ก็คือ ใช้ได้อะ เฮ้ยได้แล้วนี่ไงติดแล้วโอเค อ๋อโอเคครับ skin ธรรมดาทำได้แต่ skin อื่นทำไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะหรือ skin อื่นทำได้แต่ผมกะจังหวะไม่ถูกก็ไม่รู้นะ เนี่ยมันประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต้องไปลองทำบั๊กมอเตอร์ไซค์ที่ฟาร์มอีกสักรอบหนึ่ง ยังเคืองอยู่ยังรู้สึก ยังติดอยู่อะ เมื่อก่อนทำได้ทำไมรอบนี้ทำไม่ได้อะแต่หลายคนบอกว่าทำได้นะเดี๋ยวลองอีกรอบนึง แต่วันนี้เอาที่ศูนย์ขนส่งก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีเวนต์หน้าก็คืออีเวนต์พรุ่งนี้ทำคลิปพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นอีเวนต์กิจกรรมส่งของนะซึ่ง กิจกรรมใหม่อีกแล้วยังไม่เคย เล่นเลยนะครับเลยยังบอกอะไรไม่ได้ แล้วเปลืองน้ำมันไปเยอะมาก บอกเลยว่าขนเอาน้ำมันมาใช้ คือกะว่าวันนี้นะถ้าสมมติ ได้กล่อง ถิ่นฐานก็จะดีมากๆอยากได้กล่องถิ่นฐานไงกล่องไอ้รถไม่อยากได้ครับเพราะว่าเรามีรถ ATV แล้วมีอะไรแล้วไง แต่ช่วงนี้กิจกรรมก็มาบ่อยเหมือนกันนะทำไม่ทันเลยเกมเนี้ยบอกตรงๆทำไม่ทันตอนแรกเกือบจะไม่ได้ทำคลิปนี้แล้วเพราะว่าหัวร้อน <laughs> หัวร้อนเรื่องนี้แหละเอามอเตอร์ไซค์ทำบั๊กกำแพงนี่แหละเออเอาบั๊กมอเตอร์ไซค์ที่นี่แหละ นี่ดีนะว่าทำได้พอดี คือกำลังจะล้มเลิกครับ เพราะว่าพลังงานมันหมดแล้วไงพลังงานในการเดินทางวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไป แล้วก็ก่อนจะจบคืนนี้เดี๋ยวผมต้องไปคราฟอาวุธเตรียมไว้ก่อนนะเนี่ย อาวุธไอ้นี่ที่งาน เขาเรียกอะไรนะกิจกรรมนักล่านะ ก็น่าจะทำคลิปนั้น กิจกรรมนักล่าน่าจะพอแค่นั้นแล้วนะ เพราะว่าช่วงหลังๆมาพอ ช่วงเป็นหมีกับช่วงเป็นตะโขงครับไม่ค่อยมีคนดูก็เลยว่า งั้นกิจกรรมนักล่าก็คงจะหยุดแค่นั้นพอแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็ทำกิจกรรมของเราต่อนะก็จะมีส่งของแล้วเหมือนมีกิจกรรมกวาดล้างอะไรที่กำลังจะเข้ามาใหม่ด้วยนะ ก็รออีกสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวได้รู้กันนะครับ ตัวขี้เกียจวิ่งเร็วขอฟาด หน่อยได้ไหมนี่ทำไมมันฟาดถึงเดียววะ เอามัน เข้าฤดูกาลใหม่แล้วเหรอ เข้าแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้ไอ้ VIP โซนก็หมด เดี๋ยวเติมพรุ่งนี้ก็ได้อีกวันก็ได้มั้งไม่เป็นไร เติมอันที่ถูกๆอ่ะ เอา VIP โซนดีไหม เมื่อวานไปหมุนวงล้อมานะครับ วงล้อได้เหรียญมา 20 เหรียญ เหรียญทองอ่ะ คือ ได้มาก็ไม่ค่อยจะรู้สึกดีใจเท่าไหร่ เพราะว่าผมอะชอบเผลอกดใช้อ่ะ กดข้ามอ่ะ ปกติเวลาเราใส่ของนะครับ ตามกล่องเราก็จะกดแบบใส่ทั้งหมดอะไรแบบนี้ใช่ไหม เพื่อให้มันใส่ของอ่ะ แต่บางทีอ่ะเราไปเผลอกดกับไอ้ตรงที่มันคราฟเหล็กบ้างเลื่อยไม้บ้างแบบเนี้ย เผลอกดข้ามครับ มันก็เลยแบบหายไปเยอะเลยอ่ะ ผมก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เติมเหรียญทองครับ เพราะว่าเราเป็นคนที่กดพลาดบ่อย ระวังระวัง ระวังมันก่อน ยังไง มานี่ ตบที ว่าที่ร้อยตี เฮ้ย ตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่ ระยะตีมันไกล รู้สึกว่าเอาป้ายจราจรมาไม่พอยังไงไม่รู้ แต่มันประหยัดปืนไปได้เยอะนะครับ ถ้าเรามาทำบั๊กแบบเนี้ย ไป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  เดี๋ยวลากตรงนี้มาให้หมด อีกตัวนั้น ขึ้นไปเอายังไงวะ <laughs> ขึ้นไปไล่อ้วนตัวนั้นมึงไง ไม่ได้ละ เดี๋ยวจะตุยซะก่อน ลากมาครับ 3ตัวก็เอา ดูผมมันก็จะมีความแบบทุลักทุเลนิดนึงนะทุกคน มันต้องลองครับ เราไม่ค่อยได้มาตรงนี้แบบ โหแล้วห่างหายจากการมาศูนย์ขนส่งนานมากเลยนะ เพราะว่ามัวแต่ทำกิจกรรมตรงนั้นกิจกรรมเก็บจีโนมในโซนหิมะอะไรแบบเนี้ย ปกติเราจะมาแบบ สัปดาห์ละครั้ง2ครั้งใช่ไหม เพราะว่าช่วงนั้นเราก็ทำถิ่นฐาน แต่ว่าตอนนี้ถิ่นฐานเรา ก็มาไกลระดับหนึ่งแล้วไง ต่อไปก็จะเป็นของที่ต้องทำยากขึ้นแล้วอะ อย่างพวก เหล็กทองแดงที่มัน ผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะยังทำไม่ได้ไง แล้วก็ไอ ปีกหมุนน่ะ คล้ายๆมอเตอร์ น่าจะทำยากอยู่นะ แต่ถ้าทำได้มันก็จะสมบูรณ์มากเลยอะ ต่อไปก็เป็นเรื่องโดรนอีก โอ้นาน อีกนานนะโดรนผมเนี่ยบอกเลย กว่าจะทำปีกหมุนกว่าจะอะไร คือพยายามจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ แต่มันทำได้เท่านี้จริงๆ เพราะว่าผมเป็นสายแบบ นี้นะขนาดเติมด้วยนะทุกคนแต่แบบ ไม่ได้เล่นเยอะเท่าเก่ามั้งหรือ พยายามจะเล่นให้มันแบบ มันเคลียร์ไวๆก็ทำไม่ได้สักทีนะ เราก็สุดความสามารถของเราเหมือนกัน ซึ่งเวลาแบบเติมก็จะเติมให้ทุกคนได้ดูตลอดนะว่าแบบ ผมเติมตรงนี้ไปหน่อยนะผมเติมตรงนั้นไปหน่อยนะอะไรเงี้ย กดเติมให้ทุกคนได้ดูเลยว่าผมก็ใส่เติมนิดนึงเหมือนกันนะเกมนี้ เพื่อแบบยืนยันว่าเราไม่ได้ใช้โปรใช้มอดใช้อะไรเงี้ย แต่มีความรู้เรื่องนั้นเหมือนกันนะโปรมอดนะ ไปดูช่อง คุณหน้ากากสีแดงมาครับ คือถ้าเราใช้จริงๆการใช้โปรใช้มอดมันก็เล่นได้นะมันก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะ จากที่เห็นนะครับเพราะว่าเห็นเขาเสกแบบฮะ เสกอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย บางทีแบบเห็นแบบคราฟแบบคราฟได้เลยไงเราก็ เดี๋ยวนะแล้วผม <laughs> กว่าจะไปหาของมาคราฟได้ อย่างพวก ดาบไฟแบบนี้ครับ แต่มันก็จะง่ายไง เราอาจจะแบบเป็นสายท้าทาย <laughs> ท้าทาย gaming มานี่มานี่ ถามว่าทำได้ถ้าทำได้ไหมก็น่าจะทำได้ครับแต่กลัวเกมหายเหมือนกันนะเอาจริง คือเราไม่รู้ว่าแบบถ้าสมมติเราใช้เราจะโดนแบนวันไหนไง หรือจริงๆอาจจะไม่โดนแบนก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันนะเราไม่ค่อย คือเรารู้วิธีการลงแล้วแต่เราไม่รู้วิธีการแบบระยะยาวมันจะเป็นยังไงไงเรากลัวแบบนั้นด้วยครับ ก็คือเรางั้นเราเล่นแบบนี้ไปแล้วกันนะเรื่อยๆของเราไปแล้วกัน แล้วอย่างไอ้โทรศัพท์ Android เราก็ ไม่ใช่แบบใหม่อะไรด้วยไง ตัวเล่นแล้วค้างแต่ว่าไอ้ Android ผมเอาไว้ใช้ทำงานนะไม่ได้เล่นเกมก็เลย เอาตามนี้แล้วกันนะครับ ดูยืนนิ่งให้ฟาดเลยคนขายเนื้อ เหมือนแบบ ทำผิดอะเหมือนเด็กทำผิดแล้วให้เราฟาดก้นอะ ยืนนิ่งๆไป มันก็ประหยัดอาวุธดีนะทุกคนเห็นปะ ลุยแบบเนี้ย ฟาดต่อครับ คือยังไม่หมดไง หวังว่านะหวังว่าแบบพอฟาดไปสักระยะหนึ่งมันจะไม่แบบวิ่งหนีหายไปนะ อย่าทำแบบไอตัวอุ๊ยอาวุธพัง อย่าทำแบบไอตัวนั้นนะไอ ต้องขยับว่ะเดี๋ยว เฮ้ย ระยะดาบไปมาไอดาบคาตานะเนี่ยมันตีไกลกว่าดาบปกตินะทุกคนเนี่ยดูดิเห็นปะระยะการตีอ่ะ ดีดี อย่าขยับนะเว้ย พวกจะครึ่งทางแล้วครับ เออเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันไม่ได้วิ่งออกนอกแบบใช่ไหมมันไปกินไก่เหรอ เฮ้ยแบบ ตอนแรกนึกว่าจะสบายแบบนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะถ้ามันกลับไปกินไก่ได้เลือดมันก็เพิ่มเหมือนเดิมครับ เวละ โหงั้นบั๊กอันนี้ก็ใช้กับ คือมันใช้ได้ก็จริงแต่มันใช้ได้แบบไม่ full option น่ะ มันต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะมันไม่แบบ ไม่ full ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ จะกลับไปฟันที่เดิมดีไหมวะ แต่เดี๋ยวมันก็กลับมาอีก ผมว่าไม่ได้ผมว่าใช้การไม่ได้วิธีนี้ และตัวนี้มันพ่นพิษได้ด้วยไง พ่นก๊าซพิษอะ อย่างเงี้ย อะไม่เคย อันเนี้ยเห็นไหม ระยะมันอยู่ คือระยะ ไม่ได้แล้ว เนี่ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันสามารถกระทืบเอ้ยเดี๋ยวมันหนี เห็นป่ะระยะกระทืบแบบมันอยู่ในวงพอดีครับ เนี่ยกลับไปกินไก่แล้วไม่ได้จริงต้องจัดการเลยครับ โถยเราก็แบบว่า นึกว่าวิธีนี้จะได้ผลสุดท้ายไม่ได้ผลแล้วดูดิ กลายเป็นแบบลำบากเราอีก ไปยิงไก่ก่อน อย่านะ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  ขอจัดการไก่ก่อนแล้วพอไก่ตายหมดมันเรียกไก่มาได้ด้วยนะว่าแต่ไก่มันออกมาทางไหนวะ น่ะเห็นไหม เรียกไก่เรียกไก่อะสิดิอ่ะเอ้ยเอ้าไก่ออก อ๋อไก่มันออกมาจากไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ที่มันออกมาครับ โอเคความรู้ใหม่ จังหวะที่มันเรียกไก่ก็คือถ้ามันออกมาจากตู้ไหนอะไก่มันก็จะออกมาตู้จากตู้นั้นด้วยครับ โอ้ยจากที่นึกว่าจะเล่นง่ายขึ้น สุดท้ายก็เล่นยากเหมือนเดิม มา มันจะพ่นแก๊สพิษอีกไหม เอากลับไปอีกแล้ว พอแล้วพอยิงเลยดีกว่า รู้อย่างนี้วิ่งวนแบบเดิมดีกว่าครับ โอเคก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ไปแล้วกัน จะได้รู้ว่า บางทีบั๊กมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ไม่ได้ผลกับ อะไรแบบนี้นะ ไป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  นี่เห็นไหมไก่มันออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ของมันนะครับ คือถ้ามันออกมาจากตู้บนมันไก่มันก็จะวิ่งมาจากด้านบนใช่ไหมอันนี้มันออกมาจากตู้ที่มันออกพอดีไม่ไก่ไม่ต้อง ยังไม่ทันจะกินไก่เลือดมันก็เด้งแล้ว มานี่ แล้วคุมไหมเนี่ย ไอ้ไก่พวกนี้ level up <laughs> level แต้ม ฤดูกาลเพิ่มขึ้น โอเคจัดการบอสแล้วเหลืออีกจุดหนึ่งที่น่ารำคาญก็คือเป็นจุดที่มีไอตัวเน่าเปื่อยครับ จุดนั้นจะน่ารำคาญนิดนึง จุดอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่า มันมีเทคนิคนิดนึงนะครับแบบว่าถ้าสมมติในกรณีที่เราเข้ามาในช่วงแรกอะที่มันจะมีไอ้ซอมบี้อื่นๆอยู่แถวๆเนี้ย ถ้าสมมติมันวิ่งมาเป็นกลุ่มให้เราวิ่งกลับนะ <laughs> วิ่งออกนอกแมปอะแล้วก็เข้ามาใหม่ครับมันก็จะไปยืนที่เดิม ไม่ตุยด้วย ตบได้ เดี๋ยวรอบหน้าเราเอาป้ายจราจรมาสัก4อัน กำลังดี เอามาฟาดมัน จะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลดพื้นที่ในการเก็บของด้วยนะ สำหรับใครแบบที่มีคำถามนะครับแล้วแบบบางทีผมยังไม่ได้ตอบอะ สามารถแบบค้นได้ในช่องผมนะพิมพ์ชื่อช่องก่อนนะครับ Richz9 นะแล้วก็ตามด้วยชื่อที่แบบเรากำลังค้นหาอย่างเช่น อะไรอะมีอีเวนต์อะไรบ้างนะล่าสัตว์แบบเนี้ยอีเวนต์เก่านะครับ หรือจะเป็นอีเวนต์ล่าหัวก็ พิมพ์ชื่อช่องอะอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยคำว่าล่าหัวอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาครับ ช่วงที่ผมเล่นนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันปรับใหม่หรือเปล่าถ้าปรับใหม่เดี๋ยวอันไหนที่มันปรับใหม่ก็บอกได้นะครับเดี๋ยวจะได้ลองเข้าไปเล่นใหม่ โอเคจัดการตัวนี้ได้แล้ว ไอตัวพ่นพิษไงตัวพ่นพิษระยะมันโดนเราพอดีครับเห็นป่ะแต่ตรงนี้มันไม่โดนเรา ขอเจือนหน่อยขอเจือนนี่เรียบร้อย จอมทำลายเหรอ ได้ถ่านมาอีกหน่อย ชุดจะพังแล้ว แต่เรามีชุดสำรองมานะ ชุดจะพังก็ต่อเมื่อแบบ หนึ่งเราโดน damage จากซอมบี้เยอะขึ้นหรือ บางทีเราอาจจะโดนจากอันนี้ก็ได้นะครับ โดนจากไอตัวทำลายชุดอะที่มันพ่นพิษ จุดหมายของเกมนี้นะก็ปรับเปลี่ยนไปตาม ช่วงเวลาที่เราเล่นนะครับ ตอนนี้จุดมุ่งหมายของผมใช่ไหม ต้องทำถิ่นฐานก่อน ระหว่างที่ทำถิ่นฐานเนี่ยเราก็เก็บอะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับ จุดมุ่งหมายต่อมาก็คงเป็น เก็บจีโนมเพื่อแลกของให้ได้ครบทุกอันนะ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะใช้เวลาเป็นปี เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เติมหนักแบบว่าเติมทุกกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย เราเลือกเฉพาะอีเวนท์ที่เราคิดว่าเราน่าจะพอทำได้ เติมบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีครับ กระเป๋าจะเบาเอา <laughs> นะ โอเค อ้าว กล่อง เป็นกล่องรถครับ รอบนี้ไม่ได้กล่องถิ่นฐาน รู้ได้ยังไงว่าเป็นกล่อง เอ้า เดี๋ยว ไม่วิ่งตามมาเหรอ ได้ ไม่วิ่งตามก็ได้ ให้ปกติมันจะมีตัวเจ้าเน่าเปื่อยครับ วิ่งตามเราเลยเวลาเราลงมาชั้นนี้แล้วอะ ได้ดาบคาตานะเพิ่ม พวกนี้ต้องใช้ปืนเจาะเกราะยิง แต่หลายคนบอกว่าไม่ต้องใช้ปืนเจาะเกราะก็ได้นะ มา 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 ตามฉันมา ตามฉันมา ตาม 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 อ้าว ไอตัวพ่นพิษไปไหนอะ ทำไมมีแต่ตัวเน่าเปื่อยอะ อ้าว หรือตัวแรกที่ผมยิงไปมันเป็น ตัวเน่าเปื่อยเหรอ ไอตัวพ่นพิษเหรอ โอ้แล้วใช้ปืนเจาะเกราะยิงด้วย อีเวนต์ ผมเห็นใน teaser อะ อีเวนต์ต่อไปก็คืออีเวนต์เก็บอะไรนะส่งของใช่ไหม เหมือนจะต้องใช้ปืนเจาะเกราะด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ทุกจุดไหมนะ แต่ว่าปืนเจาะเกราะนี่เก็บไว้ก่อนก็ดีนะ แล้วอนาคตคือปืนเจาะเกราะใช้เยอะมาก ใช้ลุยไอห้องทดลองโหมดยากใช่ไหม ยังไม่ถึงไหนเลย ยังเล่นไม่ถึงไหนเลย คือเกมมันมีให้ทำเยอะมากครับ ให้เล่นเยอะ จนแบบ ได้แต่ถอนหายใจ ทำไมรอบนี้ได้ของไม่ดีเลยตรงเนี้ยฮะ โอเค เคลียร์ทุกจุดตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรา กลับบ้านครับ ไปเอาโดรนก่อน ต้องจำไว้เลยว่าถ้าเราจะมาที่นี่เราต้องมีโดรนนะ มาสแกนกล่องอะ อุ๊ย เฟือง เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ตอนเนี้ย <laughs> คือเฟืองที่บ้านเริ่มเยอะเกินแล้วอะ เดี๋ยวเอาอะไรกลับบ้านได้ก็เอากลับไปก่อนครับ เดี๋ยว มานี่อีกทีหนึ่ง กุญแจทิ้งไว้นี่ได้ไหม ไป ต้องไปเอาโดรนอ่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องเอาโดรนมาสแกนกล่องก่อนครับ พอเราสแกนกล่องเสร็จใช่ไหม เราก็จะ เลือกกล่องที่เราอยากได้ได้ ซึ่ง ก็คงต้องเอากล่องตำรวจแทนนะ อย่างน้อยๆก็ยังมีปืนแล้วก็พิมพ์เขียว แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้การ์ดตำรวจไหมเดี๋ยว มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ที่ช่วงท้ายคลิป โอเค ต้องขึ้นไปสแกนก่อนนะครับ สแกนกรรม แต่ช่วงนี้เขาห้ามเอาโดรนขึ้นนะทุกคน ในชีวิตจริงอะนะ ก็ให้ความร่วมมือกับ พี่ๆทหารแล้วก็ตำรวจนิดนึงนะครับ ถ้าผ่านพ้นไปช่วงนี้ถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้ได้แล้วนะ ตอนนี้ต้องระวังก่อน โอเค สแกนเสร็จแล้ว อันนี้เป็นกล่องธรรมดาซึ่งผมไม่เอานะ ส่วนกล่องนี้ เดี๋ยวนะ อยู่ไหน นี่กล่องนี้ก็คงจะไม่เลือกเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นกล่องรถอะ เรามีเกียร์กระปุกแล้วไง ส่วน กล่องนี้แหละที่เราจะเอาครับ แต่จริงๆมันสามารถเปิดได้4กล่องนะ แต่ว่าเราต้องทำรถโฟล์คลิฟต์ก่อนครับ ซึ่งพิมพ์เขียวโดรนก็จะ เนี่ย หลังจากเราทำรถโฟล์คลิฟต์ได้แล้วอะเราก็จะสามารถเปิดได้อีกกล่องหนึ่งนะ เห็นเขาว่ากันมาอย่างนี้ เขาว่ากันมา ซึ่งผมยังทำไม่เสร็จก็เลยบอกได้แค่นี้ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีชิ้นส่วนของโดรนนะ แล้วก็พิมพ์เขียวโดรน ชิ้นส่วนโดรนอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า ในกล่องที่เราเลือกนั้นจะมีอะไรให้เราบ้างนะครับ ซึ่งผมจะเลือกรูปดาวนะ นี่อันนี้ครับ ตึงมีอะไรบ้างเนาะ ระเบิดซีโฟ ทำไมผมรู้สึกว่าผมได้เกลือ โอเค ก็ทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาศูนย์ขนส่งแบบเดือดๆเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำแล้วด้วย <laughs> เพราะว่าทำบั๊กรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติด โอเค สรุปแล้วก็คือใช้ skin ดั้งเดิมของมันนั่นแหละทำได้นะครับ ก็ใครชอบเกมนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะครับ จะได้กลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.